สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พามาอยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ค้างผักที่เราตั้งใจไว้วันนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมารับชมกัน ค้างผักของเราค่อนข้างจะใหญ่โตนิดนึงครับ เพราะว่าเราอาศัยเสาของแก้วมังกร เสาแก้วมังกรนี่ก็ห่างกันช่วงละสามเมตรนะครับ แล้วก็เราต่อไม้ขึ้นไป อีกประมาณห้าสิบเซนด้านบนเพื่อที่จะได้เดินข้างล่างได้นะครับ เพิ่งจะปลูกผักลงไปครับ ฝั่งด้านขวามือนี่ยังไม่ขึ้นปลูกเมื่อวานนะครับ แล้วก็ทำน้ำหยดที่เป็นร่องๆนี่นะครับ เนี่ยครับ ที่เป็นร่องๆ ฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นครับ ส่วนตรงกลาง ตรงกลางอันนี้เป็น ผักคะน้าที่คุณแตนปลูกไว้นะครับ ก็จะมีผักคะน้ามี มันเทศนะครับ เลยไปก็จะเป็นผักกาดผักชีตัวตรงปลายด้านนู้นนะครับ ส่วนด้านซ้าย ด้านซ้ายนี่คุณแตนปลูกมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ นี่ครับ กำลังขึ้น ค้างผักเราก็ปลูกผสมหลายอย่างนะครับ มีตั้งแต่บวบงูนะครับ ไม่รู้ว่าปลูกอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ บวบงู ฟักทอง ฟักแฟง แตงกวา ถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วพู นะครับ ปลูกอยู่สองฝั่งเลย แต่ว่าบวบงูนี่จะอยู่ด้านซ้ายครับ เพราะว่าซองหนึ่ง ยี่สิบบาทนี่ รู้สึกจะยี่สิบห้ามั้งครับ มีอยู่แค่สิบเม็ด เขาให้ปลูกห่างกันหนึ่งเมตร เราก็ปลูกตาม หนึ่งเมตร แต่ว่า ช่วงกลางๆก็อาจจะปลูก เป็นถั่วฝักยาว แทนนะครับ อันนี้เป็น แปลงผักกาด นะครับ ของคุณแตนกำลังขึ้นเหมือนกัน มันเทศนี่ก็รู้สึกจะเป็นเดือนแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวได้ ระยะเวลาเมื่อไหร่ก็จะลองมาขุดดูครับ อันนี้อยู่ตรงกลางนะครับเราเดินกันอยู่ตรงกลาง ด้านบนก็จะเป็น ตะแกรงไม้ที่ทำขึ้นมานะครับ นี่ครับ อนาคตก็คิดว่าถ้าผักทุกอย่างขึ้นบนค้างเสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะ ล่มให้ข้างล่างได้นะครับ ด้านข้างซ้ายนี่ก็ยังเป็นตะไคร้ก็ยังเป็นกอกำลังแตกอยู่ครับ นี่ฮะเดี๋ยวสักพักคงจะได้ขยายแล้วครับ เพราะว่าเขาเขาแตกค่อนข้างจะเร็วอยู่เดี๋ยวกอเขาจะแน่นเกินไป จากหนึ่งนี่กลายเป็นสิบห้ายี่สิบแล้วครับ เออผมก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนเบี้ยต้นไหนเนาะ เนี่ยครับที่เขาปลูกไว้ เบี้ยเล็กๆเนี่ย เพราะว่าหลายอย่างเกินครับรู้สึกจะห้าหกอย่างแหละ ปลูกทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ของเขาขึ้นก่อนเพราะเขาปลูกมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ของผมฝั่งขวาก็เพิ่งจะลงเมื่อวาน นะครับ อันนี้ผักชี ผักชีไทยนี่งอกมาค่อนข้างเยอะแล้วครับ แต่ผักชีลาวนี่ ยังไม่ขึ้นเลย สงสัยจะปลูก ผิดวิธีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ พอดีวันที่ปลูกก็ไม่ได้ดูคุณแตนเขาเป็นคนปลูก แต่ผักชีไทยนี่ขึ้นละเดี๋ยวสักพักก็คงจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้แก้วมังกรโอ้ ตรงนี้ ต้นเล็กๆแต่ว่าออกดีจังเลยครับ เนี่ยทั้งทั้งสามยอด ที่เอามาเสียบ แตกดีจังเลยจากสามกลายเป็นแปดไปแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับค้างใช้เวลานานเหมือนกัน ค่อนข้างใหญ่ คิดว่าคงรับน้ำหนักได้นะครับเสาไม้ไผ่ของเรา ที่ว่าวางอยู่ ในท่อของเสาแก้วมังกรนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ พาชมค้างผักไปก่อนนะครับ เมื่อไหร่ที่ผักเจริญงอกงามขึ้นบนค้าง ก็จะอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีหนึ่ง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ